สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำหลนกะปิกุ้งกันสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี พริกสีส้ม สีเขียว สีแดง ตะไคร้ซอย ใบมะกรูด ตะไคร้ซอย หอมแดง กะปิกุ้ง พริกไทย กะปิ น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา น้ำมะขามเปียก วันนี้เราใช้เป็นกะทิขวดค่ะ แล้วก็มีผักสดไว้สำหรับทานกับหลนกะปิกุ้ง ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือเราโขลกตะไคร้กันก่อนเลยค่ะ พริกไทย ตะไคร้ เราโขลกตะไคร้กับพริกไทยก่อนนะคะ โขลกแค่พอหยาบ แล้วก็ใส่กะปิลงไป อันนี้เป็นกะปิแบบที่มีกุ้งนะคะ หอมแดง เราจะแค่พอบุบบุบหอมแดงพอค่ะ ไม่ต้องตำให้เขาละเอียด ตำแค่พอหยาบพอค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมตั้งกะทิเลยค่ะ เดี๋ยวเราเคี่ยวกะทิกันก่อนค่ะ วันนี้เราใช้กะทิสำเร็จรูป ห้าร้อยกรัมค่ะ เดี๋ยวเคี่ยวกะทิกันก่อนเลยค่ะ หลังจากที่เราเคี่ยวกะทิมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องที่เราโขลกไว้ลงไปเลยค่ะ คนให้กะปินะคะละลายค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ เดี๋ยวเราใส่สามช้อนก่อนค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเราชิมก่อนที่จะใส่น้ำปลานะคะ เพราะกะปิเราก็เค็มอยู่แล้ว เดี๋ยวคนให้น้ำตาลมะพร้าวละลายก่อนค่ะ เดี๋ยวเราชิมรสชาติก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราเติมน้ำปลานิดนึงนะคะ ยังไม่มีรสชาติเค็ม น้ำปลาประมาณสองช้อนค่ะ รสชาติของหลนกะปิกุ้งนะคะ ก็จะมีรสชาติเค็มจากกะปินะคะ ก็จะมีรสชาติเค็มหวานนะคะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ เราตัดความเค็มเราเติมน้ำมะขามเปียกลงไปนิดนึงค่ะ นี่เราก็เคี่ยวด้วยไฟอ่อนนะคะ ได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วนะคะ แล้วเราก็เคี่ยวกะปิมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใส่พริกตะไคร้ใบมะกรูดลงไปค่ะ จะใส่กุ้งต้มลงไปได้นะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้เตรียมไว้ค่ะ ก็เลยไม่ได้ใช้กุ้ง เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วจัดใส่ถ้วยกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลนกะปิกุ้งก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ